สวัสดีค่ะป้าเดือนย่างไปซื้อของเนาะค่ะเนาะ ย่างไปซื้อของ ไปซื้อข้าวเหนียวมาให้เพิ่น ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนำ ถ่ายบรรยากาศกรุงเทพฯให้เบิ่งนำ ได้อะไรมา <laughs> โอ้ <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้ดู มาถึงร้านค้าแล้ว เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้บ่มี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> หมกหยังอะ
หมกหัวปลีใส่กะใส่หมู
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
บ่มันนะ